พระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม
นางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดงาน งานวันสตรีไทย อนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมสุนีแกรนด์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันสตรีไทยตรงกับวันที่หนึ่งสิงหาคมของทุกปี โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันมหามงคล สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์เพื่อให้ผู้หญิงไทยมีโอกาสแสดงถึงความรู้ความสามารถในการพัฒนาประเทศ ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันสังคม และให้สามารถเทียบเท่าสตรีสากลของหลายประเทศที่เจริญแล้ว การจัดงานในครั้งนี้มีการวางพานพุ่มดอกมะลิ การถวายพระพรชัยมงคล การมอบโล่รางวัล มอบเกียรติบัตรให้กับองค์กร สมาคม ด้านสตรี และแม่ดีเด่น จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเดินแบบอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน การจัดงานในครั้งนี้มีองค์กรสมาคมด้านสตรีในจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมงาน
การจัดงานวันสตรีไทย แล้วก็อนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน แล้วก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในปีนี้นะคะ ทางคณะกรรมการจัดงานได้ร่วมกันหลายๆองค์กรนะคะ ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน องค์กรสตรีในจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้นนะคะ แล้วการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็ได้เปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อยนะคะ ซึ่งแต่ละปีนี้เราก็ได้เชิญนางแบบกิตติมศักดิ์มาเดินแบบนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนเกี่ยวกับผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง แล้วก็เป็นผ้าของจังหวัดอุบลราชธานี แต่ในปีนี้นะคะ เรามีนางแบบรุ่นจิ๋วนะคะ อายุตั้งแต่ห้าขวบ หกขวบ เจ็ดขวบนะคะ มาเดินแฟชั่นให้กับงานสร้างสีสัน แล้วก็ทำให้เด็กกล้าแสดงออกนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการนำร่องที่จะให้เด็กผู้หญิงของเราในจังหวัดอุบลราชธานีกล้าแสดงออก แล้วให้สร้างจิตสำนึกให้เด็กได้รู้ว่าสิ่งที่ควรจะรักษาอนุรักษ์ไว้คุณค่าของผ้าไทยนะคะ อันนี้ก็คิดว่าต่อไปทาง สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุบลราชธานี และก็องค์กรเครือข่ายร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ก็คงจะต้องจัดงานแบบสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินสืบต่อกันตลอดไปค่ะ